ทีมก ah. ันเด้อมาวอาปามาทำไวแซ่บบอฉ่ยอดเลยไหนเลี้งโอ้โหู่กตลูกที่จะปอดนี LIAM ่อย่ไแจ๊บๆเดี๋ยวปากจะอัดคลิปจะไปดีบัานเมืองสขไปดี ไม่นี่กาสิพาทุกคนมามายังกินหอยคือเก่าบางคนกินสิว่ากินแต่หอยแท้ต่ผมว่ากูได้กินหอยเนี่ยมันได้เน้อจะเป็นอาหารลักแล้วเซฟหรือบ้านคอยมามียังพี่น้องมีแต่หอยอย่างเดียวก็เลยกินแต่หอยกินอย่างอื่นกไม่ได้มามีงบนะฮะพัดกินมือนี้อ่ะ แซ่บไลยกูไลยคนกินน้ำกันลาปลาซาคนอินดี้คือเก่าพี่น้องเอ้ยอ่าหักติดตาในเด้อคือเอาอ่ะคุ้นไหมชุดเมื่อดีกระหอยคือเก่าพี่น้องหอยคือเก่าหอยคือเก่ามาแล้วมาใหม่เห็ดเมนูใหม่พี่น้องบางคนก็ว่าคือกินแต่หอยอะไรโอ้ยเนี่ยมักกรับอีกอย่างกับบนนี้เงินสื่อปลาหมึกปลาทูคือเก่าดอกผงกิ่งฮานเตล กินหอยนี่แหละธรรมชาติบานเฮาเมื่อนี้ใช่าหพัดพี่น้องพัดหอยบานเมืองทุกคนกินดังกันเดอ้อเหมือนบาทจัดแ่บบอกไหม่ใช่ผีเอาไปมาทำอันนี้กำลังต้มเกรือรุ้งถึงระชมเนาะนี่นีนันหมักเผ็ดหมักเผ็ดบมักผิกเ,ชชกเ,กเ,กเนานะแลกวก็ กระเทียมหอ,อมแดงอ,อมแขี้โหดผสมเพื่อความหอมพี่นอ้องแซ่บแซ่บแซ่บแชบหยุดกล้องส้นขี้โหดก <c oughs> <c oughs> ลางตั้มขี้มินใช่เนาะไล่ยอกไล่ย,ยางอันนี้มัน<อ> <c oughs> เห็ดตำปภาซาบปานอกพี่น้องมียังใสยังใส่มะม่วงดลดนชองคน้นละตำหกอันเดียวเปลี่ยน,นยกันตำแดกแดยกัดตอนต่อไปพี่น้องขวัวมะเชร น้ำน้ำนาน้ำนาคอันนี้จำไดปแล้ววาตะกอนเหยเป็นที่จัน าบานใหมอยากมาบาร์ดนได้หมมาเบ่งหมอยอืนี่มาปลาห่อยกินดีเราหมอกำลังเดือดเดือดแต่มันหอยก่อนหอยหอยนี่ผ่านอ้อยเรียบร้อยคั่ตะกี้มือหลได ทส,สบายใส่ลายเช็บลายใส่นอนเช็หนอนใส่อยเจ็ดหอยใช่ไหแช่นั่นแช่นา <c oughs> นแช่ชุดสมัครใ <c oughs> สร่ซอสลงไฟนิดหนึ่งเนาะนี่โ <c oughs> รีน้ำเนยเป็นแชบบ่

เปซ่อเย,ยเสียแซมไรนะมูไล่เเนียพอแล้วมูไล่รถมีอะไแซใส่ยีกไม่หวแล้เลยม้วรถเสีย,ยไรแซมารวบแซมหน่อยแต่มาล้าลอยม,มืด,ดมตกก็จะเลืองๆนะท่านผู้ชม Nhà, mọi lạy đó. Muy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  lạy. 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 Muy lạy.

มาเป็นแม่มาที่ม้อยก็ชุดยอดอีกนี่เาคนให้ได้ชุดยอดมดแม่มาีฟีมาีลงกยูทูบเมกันเลยอลูคุณเอ่ะกินมอปลากันเอ่ะแม่อนี้มาเอานี่มาเอาเดี๋ยวเอาน่แม่ไโจมเอาดูเต็มจานเลยเอาปลาหงัวนะบุกทีสอนบ่ ได้ตักไหนะทางนั้นเนะี่ย ยอดใชคะวางไว้แจ๊บจบวาจบแอการทางกาไป่เลยยออย่างเ้ยนะครับแทบไปลิ

đồ ừ. ja, tất Được không? Đẹp bò hôm người. thì mọi người. luôn mọi nhập Toto, mọi người. Toto, này người. Toto, mọi người. Toto, mọi người. Toto, thức người. Toto, mọi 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 người. thay แซบจะาไอ้แซบโอ้หล um, ูกที <the> ่แอบสปอรอยกแซบบกินน้ำก yeah, <the> ันไหมเนาะกินเหมือนกินเนาะกะ่าคมเรื่องใหญ่แซบอะไรที่ให้ไอ้ละจะให้คอยแซบอ้มาะไรอย่างค่อยวิจารณ์ละแยบโยน มาแล้แมจเบางกินกะเทือด้อาเยอะแครปะทักองกัดต้นในเขานั่เมื่ไรมาอเอ่อนัอยู่นี่ยาวแน่กินโรยขัก่แม่พไปปไปกินแต่วอไม่นอจะูกวอมดูอมดูกอมดูเียมินได้กินอะไรา อ่เ้ะคือคพอใจนี่ไอ้น้องของเพนหาวของเพนทินึกนี่เ็เจ็บเจ็บเจบกินอ่ะไว้ฉันมีก่อนน้องพี่นอ้องบลายรับลาย มึงเวียดนามเมืองนอกเอาไปกินแนวนี้ได้มีแต่อยู่เมืองลาวกินแนวนี la ้อ่ะแฉะมึงเล่าเรากินแต่แนวแปลกๆแนวบแปลกกินแบบเป็นไรเล่าเนาะเขียเล่าเลยมากินหอย